เราอยู่ที่ถนนอีริเซียม อ่ะ เออ มาสิ เอาเลย ไฟ ฟัน ฟัน เออ เป็นไงล่ะ เจอดาบพิฆาตฟางไป เราต้องปีนไปด้านบนนะคะทุกคน แต่ข้างหน้ามีศัตรูสองตัวฟันไป ฟัน ว้าย จะเอา จะเอาใช่ไหม เอา เอา ไป เออ ตายแล้ว เราปีนขึ้นด้านบนก่อนนะคะทุกคน เมื่อกี้ฟางเก็บของมามันขึ้นว่าสเก็ตดาว อ่ะ ไป เหมือนเมืองร้างเลยอะ ว้าว ฝั่งนู้นก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวเราหาทางไปต่อก่อนนะคะทุกคน รัดล้อลัดล้อบนหลังคาแล้วก็เข้ามาตึกอาคารหนึ่งนะคะทุกคน อ่า เราเดินสำรวจก่อนนะ อ่ะ เราเข้าไปสเตลจากด้านหลังไปอย่าเออ ชับชับยายโดนฟันไปอย่า อย่าเอ้ยอย่าอย่า โอเค ไป มองก่อน โว้ฝั่งนู้นมีสองตัว ฝั่งงอ่ามันข้ามมาแล้ว ตอนแรกฝั่งจะใช้แขนกดดึงมันมานะคะทุกคน อย่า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  เออ ตายแล้วหนึ่ง เดี๋ยว เอ๊ะ ฝั่งไม่เห็นอีกอ้ายมันยิงปืนมา ฟัน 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 เออ จากข้างหลังเลย เออจบ เอ๊ะ ว้าว ฟัน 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 อืม หาไปเลยจ้าเอ้ยมันมีไฟฟ้าดูดด้วยอ่ะ เอ้ยเราโดนไฟฟ้าดูดไปหน่อยนึง จอลอง ว้าว ฟัน ฟัน เออ อืม เฮ้ เอือ ปาบอลนะคะทุกคน ฟัน เฮ้เก็บ มันมีบันไดด้วย เอ้ยศัตรูมากันก่อน กัน อย่า ฟัน ฟัน เออ ทนพิษบาดแผลไม่ไหวใช่ไหม หัวหน้าเหรอ แลดูตัวใหญ่จังอะ ว้าว โอเค ถ้าเรารอบจากด้านหลังได้ก็ดีนะ แต่ไม่น่ารอดแน่เลยอะ โว้ว เราต้องค่อยๆย่องค่อยๆย่องอ้ายมันรู้ตัว เยอะไอ้ดึงมันมาด้วยไม่ได้ ระวังโอ้ยโดนไปโรบอทแหวนเลยอ้าว พยายามจะตะปบฟันฟันโอ้ยโดนเป็นกวาดถอยถอยอย่าไอ้โดนไปทีนึง เติมก่อน หืมเอ้ย โอเคฟันฟันเอ้ยโดนอย่า เอ้ย ฟันลอยกัด เออ กัด โอเค กัดโอ้ย ถ้ากาดพอดีกับมันออกท่านะคะทุกคนมันจะเหมือน parry อะแต่ว่าในเกมนี้มันไม่ใช่ parry อะมันเหมือนกาดแบบ กาดไม่ให้เลือดลดอะมันมีกาดเลือดลดกับกาดเลือดไม่ลดอะฟันเฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า ไฟ อย่า กัน ฟันฟันฟันเอ้ยโดนฟัน ฟันฟัน เอ้ยหมดแล้ว โอเคจุดข้างหน้าเราน่าจะสร้างจุดพักผ่อนได้นะคะทุกคน เราสามารถเติมพลังชีวิตได้จากจุดนี้เลย
Why, hello!
พูดคุย
<laughs> I didn't know anyone was alive out here.
อื มจุดพ่อค้านะกดโอเคเว้ยไฟดูด ว้าว เอ้ยเจอ robot อีกหนึ่งเฮ้ยลากมาฟันฟัน เออ เก็บ ได้ระเบิดไฟฟ้าโอ้ยตัวนี้จะแทง จะเอาเหรอ ได้ อืม เก็บ โอเคขึ้นหลังคาก่อนว้าว มันเตรียมทวนจะมาแทงเรา ฟัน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 เออ อาวุธมันยาวนะคะทุกคน
Wait. I can sense something
เดี๋ยวนะ ข้ารู้สึกมีบางอย่างแปลก คุณพระ
strange.
นั่นผีเสื้อเหรอ
Jeepers! Is that a butterfly?
เออผีเสื้อ
Why is the Ergo reacting like that? If you want to check it out, I can take point.
ทำไม เกมถึงตอบสนองกับแบบนี้ เออเนาะ กำจัดมันเพื่อสิ่งของที่มีประโยชน์โอเค เราต้องกำจัดผีเสื้อนะคะทุกคนมันจะได้ของ ไป หายไปแล้ว โอ้ยหายไปแล้วจริงๆด้วยอ่ะ เราลงไปข้างล่าง ทำไมเธอถึง เหมือนได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้อ่ะเมื่อกี้ ลบขาจากด้านหลังนะคะทุกคนพี่เบิ้มคนนี้ พี่บิ๊กเบิ้มอย่าอ้ายมันหันมาโดนเต็มๆเลยเฮ้ยมันคลั่งแล้ว โอ้ยกะจะสเตลทั้งหลังหน่อย อ่ะ เอื้อ เอ้ยหลบได้ฟัน กัน ถอย ลอยลอยกัน ถอย ลอยไม่ได้กันไว้ลอยอย่าโอ้ย หาจังหวะเติมก่อนเฮ้ยไม่ได้ เดี๋ยว เติม เดี๋ยวเลือดหมด เฮ้ย อือว้าว มันมีเป่านกหวีดด้วยอ่ะ เติมเลือดแล้ว ระวัง นั่นแหละเฮ้ยโดนเต็มฟัน กัด อย่าอย่า กัดเฮ้ย หาเติมก่อน กัน นั่นแหละกันลอย ลอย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 เอ้ยอย่ากัด เอ้ยกัด อย่าอย่าอย่า อย่า กัดไว้อ่าถอยก่อนถอยเติม เฮ้ไอ้กันโอ้โหโดนแรงปะทะสีแดงไปฟัน กัด เอ้ย กันลอยเออตายแล้วหมา ฟันฟันฟัน มา เอ้ยได้ฟัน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 เออเชื่อโดนมันฟันฟัน นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออเก็บเก็บ เรียบร้อย อุ้ยตัวนี้ตัวไฟดูดด้วย เออ รอให้ไฟดูดหมดก่อนนะคะทุกคนเราค่อยไปเก็บของที่อยู่หลังเกวียน ประตูนี้ อืมเปิดได้เราเปิดประตูนี้ได้ไปต่อกัน มันเขียนว่าสะพานอัคเคมิล อัคเคมิลอ่ะประมาณนี้ หุ่น เชิดทั้งหมด
Come out, Geppetto!
ออกมาสิเจเทโต
You've got a lot to answer for!
แกมีหลายเรื่องต้องรับผิดชอบ
You know what caused the puppet frenzy, don't you?
ราบ้าคลั่งแกรู้ใช่ไหมพวกหุ่นเชิดมันบ้าคลั่งเพราะอะไรแกสร้างพวกมัน
You're their maker, practically their father! You and the alchemist scheming together.
แกกับพวกอัดขึ้นมีวางแผนชั่วร้ายด้วยกัน
Tell me the truth!
บอกความจริงมา
What's your problem?
แกมองหา อะไร
I'm here for the old man.
ข้า กำลังยุ่งกับตะแก่นี่ไปให้พ้น
Get lost. Wait. I know you.
เดี๋ยวสิข้า รู้จักแก
Or more like I know what you are.
ข้า รู้จักแกแกเป็นตัวอะไรนะ
You're the devil's puppet.
แกมันหุ่นเชิด ปีศาจ
You can't sneak past me.
แกผ่านเข้าไปไม่ได้หรอกตายซะ
Die!
ว้าว ราบาข้างนะคะทุกคนเราต้องผ่านศึกราบาข้างนี้ก่อนว้าว เอ้ยเจอดาบโตโอ้ย มันจะฉับหัวเราแล้วยะเอ้ยยะ เอ้ย โอ้ยถอยลอย
Are you a dream or a nightmare?
ลอย ลอย ตัด
Stop showing up already.
เอ้ ยลากแดง เว้ยโดนฟันฟันฟันเอ้ยโดนถอย ถอย เอ้ยไม่ได้ เอ้ย อุ้ยลาบาค้างจริงๆอ่ะเติม ยะ เอ้ยยะยะเอ้ยยะยะเอ้ย
Are you a dream or a nightmare?
ไป กัดลอย
Stop showing up already.
กัด ลอย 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 กัด ลอยลอยเอ้ย ได้ เติมเย้ย ดีนะถอยทันอุ้ยมันใช้แขนกลไม่กัด เฮ้ ว้าว ลาบาข้างของจริงอ่ะทุกคนอุ้ยลาแดงมาแล้วระวัง ว้าว นั่นแหละ เออหาจังหวะลอยได้ทีนึง โอเค เราต้องหาจังหวะวิ่งวนกัน โอ เค
I'll kill you both, then string you up on the bridge.
เฮ้ย โอ้ยโดนฉับหัวเลยอ่ะเฮ้ย เฮ้ย ตายแน่เลย เฮ้เลยโอ้ยเสียจังหวะ ตาม ถอย นั่นแหละ ลอย กัด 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 ลอย ลอย กัดลอยกัด นั่นแหละลอยเลยอย่า อย่า เอ้ยเลือดร้อน ลอย
Kill you both,
ลอย
then string you up on the bridge.
กัด ลอย เหยื่อ ฟันฟัน กันฟัน เฮ้ยกันไม่ทันเฮ้ย เดี๋ยว ถอยก่อนเติม อย่าโอ้ยแลกกันหมัดของหมัดอะเอืออย่า กันอย่า เออฟัน นั่นแหละนั่นแหละเออ อย่าอย่าโอ้ยอย่า
I'll kill you both, then string you up on the bridge.
ถอย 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 รอจังหวะเติม เออ ว้าว ยังไม่ตัวแดง กัน กัน ลอยลอย กัน ลอย กันลอย เรือ ลอยอุ้ยลอย เออตายแล้วข้าต้องการความจริงข้าล้มเหลวต่อสหายของข้าประตูเกวียนเปิดแล้วนะคะทุกคน และเหมือนจะมี คนเดินลงมาจากเกวียน โอ้ มือที่อาบเลือดของเรา ตึกตึก เราเจอชายแก่ ทำไมเขาหน้าเหมือนเราจังในที่สุดก็ได้เจอ
Finally,
กันนะ
we meet,
เจ้าลูกชาย
son. It's a dream come true.
มันคือฝันที่เป็นจริง
Seeing you like this.
ที่ได้ เห็น ลูกแบบนี้
I understand why some people despise me.
เราเป็นลูกของเจเปโต้เหรอ
I invented the puppets after all.
เพราะยังไงพ่อก็สร้างหุ่นเชิดพวก นั้น
I should take responsibility as their maker.
พ่อควรรับผิด ชอบในฐานะผู้สร้างพวกเขา
But in order for me to do that,
แต่ก่อนที่จะทำแบบนั้นได้ พ่อต้องจัดการกับหุ่นเชิด
I need to take care of the puppets at City Hall.
ที่สภา ที่สภาเมืองก่อน
Won't you help me,
ลูกอยาก
son?
จะช่วยพ่อใช่ไหม รับนี่ไปสิ
Take this.
มันมีประโยชน์กับลูก แน่
You'll find it most useful.
ต้องจัดการหุ่นเชิดที่สภาเมืองนะคะทุกคน นี่คือชุดของเรา ชุดนี้เราเฟี้ยวอยู่แล้ว
I want to hear all about your experiences,
พอ อยากรู้ถึงเรื่องที่ลูกได้พบเจอมา
but now isn't a good time.
แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่ดี
Use the Stalker's key to open the bridge door.
ใช้กุญแจนั้นเปิด ประตูของสะพานจากนั้นก็กำจัดพวกหุ่นเชิดบ้า
Then
คลั่ง
get rid of the frenzied puppets that have seized.
ที่ยึดสภา เมือง
We'll catch up at Hotel Krat when you're done.
แล้วเราค่อย เจอกันที่โรงแรมคัช เมื่องานเสร็จสิ้น เราต้องไปจัดการหุ่นเชิดบ้าคลั่ง ที่สภาเมืองนะคะทุกคน เขาบอกว่าให้เราใช้กุญแจ เปิดสภาเอ๊ะสะพานเมืองคัชอ่าข้างล่าง เราสร้างจุดพักผ่อนได้ ตรงนี้เป็นเขตสภาเมืองคัชอ่ะ นี่ไง ไป ว้าว ด้านหลังเลยชับชับชับ เออ ชับชับชับ เอาโดนไฟโดน ว้าว อย่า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  ว้ายหมาก่อกวนอย่า เฮ้ มันมาแล้ว เอาลากมาฟัน กัดฟันฟัน ตายแล้ว เฮ้ ยา ไปดูโอ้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  ฟับว้าย ฟันฟันฟัน อืมเมื่อกี้กะจะดักด้านหลังนะคะทุกคนไม่ทันนะมันหันมาก่อน เฮ้ฟันฟัน เอ้ยมันกันได้มันบล็อกเราได้ฟันฟันฟันเออ เฮ้เหมือนอาวุธเราเสียหายนะคะทุกคนมันเป็นสีแดงอะเก็บ เออเราเราดาบลงก่อนจ้า เหมือนส้มอะ เอ้ยตัวใหญ่ตัวโตเลยเจอพี่เบิ้มมา ตายแล้วตายแล้วเดี๋ยว อุ้ยมันอัพได้แล้วดิหว่า
So about that weapon assembly tool you were talking about.
โอเค จิมนี่ เกี่ยวกับ เครื่องมือประกอบอาวุธที่ ได้มาน่ะ
If you find any more weapons, let's try using them here.
ถ้าเจ้ามีอาวุธหลายชิ้นก็ลองใช้มันมันสามารถประกอบอาวุธได้นะ เออดูดมาฟันฟันเออ จ้ะจ้ะ เออหมาโวแวหมาโวแว โอเคปลดได้ไหม โอเคปลดประตูได้แล้ว โอเค มันจะเปิดทางให้เราไปใหม่ๆนะคะทุกคนอ่าตอนนี้เลือดเรามีสี่หลอด อี๋ โอเค ไอ้ ฟัน โอ้โห ดาบมันหักอะฟันฟันฟัน ฟัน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  มันบล็อกเราได้เมื่อกี้โอ้โห ยะ เออ ไงล่ะ อ่าเราสร้าง จุด teleport ไปได้ตรงนี้เอ้ยไม่ได้มันคือเงา ใช้เศษดาวตกที่อ่างเงาหน้าเขตบอสเพื่อเรียกเงาเงาจะช่วยคุณในการต่อสู้ โอเค อ่า เรียบร้อย เรียบร้อยไหม น่าจะเรียบร้อยเนอะ ไป ว้าว ว้าว โอ้โห สภาเมืองคัช ตัวอะไรอะ อืมมาแล้ว มาเป็นหุ่นไซบอร์กเลย โหกลับหัวได้ด้วย อืม เดินเป็นด็อกกี้เลยว้ายมันกระโจนลงมา อ้าว โหคำรามด้วย เดินเป็นด็อกกี้เลยทุกคนตำรวจผู้ ถูกทอดทิ้ง เออมีเงามาช่วยเราจริงด้วยอะ สองคนก็ดีกว่าคนเดียวเหรอวะ ว้าว หาทางลอยเลยลอย ลอยลอยลอยไปเออลอยลอย อย่าอย่า เอาลอยหลังนี่แหละ ข้างหน้าคือตัวแทงแล้วกันทุกคนว้าว เออ มันหันหน้ามาจะสู้กับเราแล้ว ลบ โอ้ยโดนไปบับลงเออ อ้ายจะปล่อยสายฟ้าเธอชาร์จออกมาไปโดนว้าว หลบก่อน เติมแล้ว เฮ้ยมันแดง ลอยไป ยะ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  ยะยะ อ๋อ มันหนี ถอยอ่อน เออ เอา ยะ ไอ้โดนจับทุ่มทุ่มไอ้ยายบ้าไปนะ ว้าวมันจะขยี้เอาอะ ไอ้มันแดงแล้ว ว้าวยะไอ้จะปล่อยไฟโดน ว้าวยะ ว้าว ตายแล้วเว้ย เออเราได้กุญแจบอสถูกกำจัดแล้ว อ่า แกนกลางพีโอแกน โอเค ประตูเปิดแล้วนะคะทุกคนน่าจะเป็นประตูโรงพักอะ อ่ะจุดนี้สร้างจุด teleport ได้ โอเค